สวัสดีครับเพื่อนๆ เป็นอย่างไรกันบ้างหวังว่าทุกท่านคงเด็กอนุบาลกันนะครับ ขอแก้ไขอะไรนิดหน่อยนะครับ สรุปไอด้าเธอเป็นน้องสาวอาลีเฉยเลยเพื่อนๆ ผมผิดเองแหละ ต้องขออภัยนะครับ ผมสับสนกับซับไตเติลนิดหน่อยนะ พอดีตอนนั้นตาลายภาพเบลอ จริงๆก็ไม่ใช่หรอกแค่ข้ออ้าง จะได้รู้สึกผิดน้อยลง เอาล่ะ มาต่อกับซีรีส์สายเขียวกันเลยแล้วกันนะ ไม่นานรถก็จอด โชเซฟเตรียมตัวเต็มที่ ถ้าเปิดประตูมาคือโดนส้นเท้าเขาเข้าหน้าแน่ๆ ฉันจะอัดแก ฉันจะอัดแกให้เละเลย เปิดสิ พอเปิดประตูมาเนี่ย ดีนะที่เจอหลาดหลบได้ ทั้งคู่พูดพร้อมกันว่ามาทำอะไรที่นี่ เจอหลาดพูดไม่ต้องห่วง เรากำลังจะไปอัมสเตอร์ดัมพ่อมีเรื่องต้องทำนิดหน่อย แต่วันนี้มันเป็นวันที่ออกำลังจะเดินทางไปญี่ปุ่นครับ โชเซฟถาม พ่อสนใจบ้างไหม เธอจะไปแล้วนะ เจอหลาดยืนคิดอยู่แป๊บหนึ่ง แต่ก็ช่างมันเถอะ อัมสเตอร์ดัมสำคัญกว่า ถือว่าสั่งสอนที่เธอทิ้งพ่อไปญี่ปุ่น แล้วเจอหลาดก็ล้วงยาขึ้นมากินอีก โชเซฟยังพูดคำเดิมว่าหยุดกินยานั้นสักที ไม่มีทางเลือก โชเซฟเดินทางไปกับพ่อ ระหว่างทางวิทยุก็รายงานว่ารัฐมนตรีคนใหม่จะนำเสนอนโยบายใหม่จนเกิดการโต้แย้ง เจอหลาดปิดวิทยุแล้วพูด บ้าเนาะ กัญชากำลังจะถูกกฎหมาย โชเซฟแกล้งมึนไปว่าไม่มีทางหรอก เจอหลาดพูด พ่อรู้มาพักหนึ่งแล้ว พ่อได้ข่าวจากสมาชิกในชุมชนที่มีเส้นสาย เอนริโก สรุปคืนที่เอนริโกไปหาเจอหลาด เจอหลาดตกลงทำธุรกิจกัญชากับเอนริโก โดยแบ่งกันคนละ ห้าสิบ ห้าสิบ แต่เอนริโกดันไปโกหกโชเซฟว่าเจอหลาดไม่สนใจร้ายขนาดแทนองบ้าว พอไปถึงอัมสเตอร์ดัม โชเซฟโทรไปหาโอลิเวอร์ และเล่าเรื่องนี้ให้ฟังด้วยความเคือง โอลิเวอร์แนะไปว่าให้ใจเย็นปล่อยเขาไปเถอะ ตอนนี้นายพูดดีๆกับพ่อไปอัมสเตอร์ดัมแล้วค้นคว้าข้อมูลซะ ส่วนออฉันจะไปส่งที่สนามบินเอง พอวางสายไปแล้วเนี่ย ตอนนี้โอลิเวอร์ก็ยืนมองป้ายสุสานของแม่โชเซฟอยู่พักหนึ่ง แล้วก็หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาพิมพ์อะไรบางอย่าง จนออเธอเดินมาพอดี มาทำอะไรที่นี่นะโอลิเวอร์ให้เหตุผลไปว่าพอดีผ่านมาเฉยๆก็เลยแวะมาออถามหาพ่อกับโชเซฟ โอลิเวอร์ตอบไปว่าทั้งสองกำลังเอาของไปส่งอยู่ ออก็เลยจะโทรถาม โอลิเวอร์พูดไม่ต้องหรอก เขาบอกว่าสัญญาไม่ค่อยมีนะก่อนไป ออเธอก็บอกลาแม่ก่อนจาก หนูไปไกลแล้วนะคะ แต่หนูจะกลับมาเร็วๆนี้ ฝากดูแลหนุ่มๆแทนหนูด้วยล่ะ ตัดมาที่อัมสเตอร์ดัม โชเซฟเดินตามพ่อทั้งวัน พ่อไล่ไปเดินที่อื่น เพราะเขามีธุระต้องไปทำ ต่อมาเจอหลาดก็แวะมาที่ร้านร้านหนึ่ง ฮิสตรีทบู กัญชาม้วนสำเร็จ โชเซฟแอบตามเข้ามาอีก เจ้าของร้านถาม รู้หรือยังว่าจะสูบอะไร โชเซฟพูด ไม่ครับ เราไม่สูบ แต่พ่อไม่ฟัง ผมเอามาริลินบู และทิ้งท้ายว่า คนขายเนื้อต้องชิมเนื้อก่อนตลอด เจอหลาดกระดิ้วไปห้าหกปื๊ดติดต่อกัน สรุป ไอครับ พ่อพูดถูกเราต้องชิมเนื้อก่อนโชเซฟก็เลยกระดิ้วบ้างจัดไปหนึ่งปื๊ดตอบมาสั้นๆว่าแรงดีพ่อหันไปหาพ่อร่างกายของเขายังคงอยู่แต่จิตวิญญาณลอยไปไหนก็ไม่รู้พ่อพ่อเบื้องยาวครับเรียกเท่าไหร่ก็นิ่งจนได้สติกลับมาอีกรอบพ่อตอบอ๋อโทษทีคิดอะไรเพลินๆอยู่จู่ๆทั้งคู่ก็ขำพร้อมกันเฉยเลยเมาสุดๆแถมมืออยู่ไม่นิ่งไปเปิดปิดก๊อกน้ำแล้วก็นั่งขำกันสองคน แค่นี้ยังไม่พอต่อมาเจอหลาดก็แวะไปกินขนมกัญชาต่อโชเซฟพูดมันแย่กว่ากัญชาอีกนะพอเมาได้ที่เจอหลาดโทรไปหาคนซื้อร้านแล้วก็ยกเลิกไม่ขายแล้วครับแถมไล่คนซื้อไปตายอีกสุดลิ่มทิ่มประตูจริงๆตัดมาที่ออตอนนี้เธอก็ร้อนรนมากพ่อกับโชเซฟหายไปทั้งคู่ไม่มีใครรับสายโอลิเวอร์ก็ตอบอย่างเดียวว่าไม่รู้ตัดภาพมาที่อัมสเตอร์ดัมดูเหมือนพ่อลูกจะคืนดีกันแล้วพ่อดันไปเห็นสาวโสก็อยากจะเข้าปะทะแต่โชเซฟก็ห้ามไว้ได้ทันพ่อก็เลยกลับโรงแรมต่อมาโชเซฟมานั่งพักเติมพลังด้วยความหิวโซไม่นานไอดาก็ call มาถามว่าจะบอกอาลีตอนไหนโชเซฟพูดเดี๋ยวผมบอกเองมันเกิดขึ้นแน่นอนไอดาตอบมันเกิดขึ้นแน่แล้วก็ตัดสายไปพอกลับมาโรงแรมเจอหลาดดันจ้างสาวมานวดในห้องแต่นี่มันคือกับดักไอแมงดามันขู่ไถ่เงินพอไม่ให้เงินมันก็เลยยึดโทรศัพท์เจอหลาดแล้วก็ต่อยจนสลบส่วนโชเซฟก็เลยโทรหาโอลิเวอร์แต่อขอคุยอได้ยินไม่ชัดจับคำได้แค่ว่าตายกับโรงแรมเดอะบูลด็อกในอัมสเตอร์ดัมก่อนที่ไอแมงดาจะเข้ามายึดโทรศัพท์อีกรอบทั้งหมดก็เลยรีบไปอัมสเตอร์ดัมแต่ว่าดันลืมกระเป๋าใส่รองเท้าไว้หน้าบ้านพอทุกคนมาถึงก็โล่งใจที่เจอหลาดยังไม่ตายแต่อก็โกรธเพราะเหตุการณ์นี้ทำให้เธอพลาดเที่ยวบินและตอนนี้ทุกคนก็รู้เรื่องแผงกัญชากันหมดแล้วไม่นานก็มีคนโทรมาบอกว่ามีกระเป๋าปริศนาอยู่หน้าร้านกระเป๋านั้นมีคนเอาไปทิ้งแล้วออก็เลยคอไปหาแฟนแล้วบอกเรื่องกระเป๋ารองเท้าหายพอแฟนรู้แบบนี้เธอก็เลยไม่คบต่อครับที่คบเพราะรองเท้าล้วนๆน่าสงสารมากฉากนี้เรือข้างหลังถ้าสังเกตดีๆจะมีฮาโลกับคูมาด้วยนะครับล้อเล่นนะไม่มีหรอกจริงๆแล้วแค่อยากจะโปรโมทคลิปถ้าใครยังไม่เคยดูผมจะแนบลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับโชเซฟเข้ามาปลอบใจพี่และชักชวนร่วมอุดมการณ์สายเขียวกัญชามันทำเงินได้เยอะกว่ารองเท้าในกระเป๋าพี่อีกนะในเมื่อทุกอย่างพังขนาดนี้ยายก็เลยจะพาทุกคนไปหาเพื่อนที่อยู่ในอัมสเตอร์ดัมแถมเขาเป็นคนขายกัญชาแต่ไม่เจอหน้ากันนานแล้วรู้แค่ว่าชื่อโยฮันเปิดร้านขายดอกไม้ทั้งหมดก็เลยแยกกันหาโชเซฟไปกับโอลิเวอร์ยายไปกับอทีนี้ก็ทักมั่วเลยไม่รู้ใครเป็นใครโอลิเวอร์ระบายว่าไอ้มองตีนส่งข้อความมาชวนไปมีอะไรด้วยน่าขนลุกชะมัดท้ายที่สุดยายกับอก็เจอโยฮันเบื้องหน้าคือร้านขายดอกไม้เบื้องหลังมันคือคลังแสงกัญชานี่เองโยฮันถามจะเริ่มปลูกตอนไหนแต่อไม่ปลูกเธอจะซื้อแบบสำเร็จเลยแต่อมาช้าไปปกติต้องใช้เวลา สิบ สองถึงสิบแปด เดือนกว่าจะได้กัญชาแบบสำเร็จ วิธีเดียวที่จะได้กัญชาตอนนี้ก็คือปลูกเอง แต่ปลูกเองเจ๊งแน่กว่ากัญชาจะโต แต่ยายยังยืนยันว่าจะปลูกเอง กัญชาจะถูกกฎหมายในอีก สาม เดือน โยฮันเลยแนะนำกิ่งสายพันธุ์พิเศษที่โตทันและคุณภาพสุดยอด กิ่งละ หนึ่งร้อย ยูโร ปัญหาเดียวคือ กิ่งสายพันธุ์นี้มันผิดกฎหมายในฝรั่งเศส อ๋อโคตรจะหวั่น แต่ยายก็ยังยืนยันคำเดิมว่าจะปลูก ถ้าสายพันธุ์นี้โตจะสามารถทำกำไรได้ สอง ล้านยูโร โคตรจะเยอะ แถมเจอหลาดเอารถส่งของมาด้วย รออะไรล่ะ แบบนี้ ตกกลางคืนพ่อขับกลับ ออถึงกับลน โชเซฟถามว่าเป็นอะไร แต่เธอก็บอกว่าไม่มีอะไร ออกับยาย แอบขนกัญชาใส่ท้ายรถขนของครับ แต่ไม่บอกคนอื่นนะ เพราะกลัวคนอื่นเนี่ยมันจะลนกัน ไม่นานอาลีก็ส่งสัญญาณให้จอดรถเข้าข้างทาง พอลงมาจากรถได้ อาลีก็พุ่งมาเล่นก่อนเลย จะโกหกฉันไปถึงไหน ไอด้าส่งข้อความมาบอกว่านายคบกับเธอมาหนึ่งปีแล้ว ออก็เข้ามาห้าม เดี๋ยวค่อยคุยกันได้ไหม อย่าทะเลาะกันตรงนี้ ไม่นานตำรวจก็ขับรถมาระงับเหตุ เจอหลาดแก้ตัวไปว่าเราเป็นครอบครัวกัน พอดีทะเลาะกันนิดหน่อยน่ะ ตำรวจเห็นท่าทางแปลกๆ ก็เลยขอตรวจค้นรถ ไอโชเซฟคิดว่าโป่ง ก็เลยรีบเดินไปเปิดท้ายรถ พอเปิดมาเจอหลาดถึงกับอุทานว่าอะไรวะน่ะ